สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้า Toyota Fortuner เข้ารับบริการเปลี่ยนโช้คอัพอัปเกรดใช้งานในชีวิตประจำวันต้องการความนุ่มเนียนใช้งานแทนของเก่าของเดิมนะครับที่ติดตั้งมา 7 ปีนะครับผมลูกค้าเลือกเป็นชุดนี้ครับ YSS E Series ตัว MONOTUBE นุ่ม นวลหนึบกระชับ ลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับเคยใช้ YSS DTG Plus นะครับติดตั้งมาแล้ว 6-7 ปีนะครับ วันนี้เสื่อมสภาพนะครับเลยอยากได้ตัวที่ท็อปขึ้นนะครับอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลน่าใช้งาน เลือกใช้เป็นชุดนี้ครับ YSS E Series ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับ ตัวกระบอกทำมาจากอลูมิเนียม ระบายความร้อนเร็ว ตัวโช้คอัพนะครับจะมีระบบการทำงานแบบวาล์วแปรผันอัตโนมัติ ไม่ว่าจะนั่งเยอะนั่งน้อย ขับเร็วหรือขับช้า ตัวโช้คอัพจะปรับระดับความหนืดให้เหมาะสมกับภาวะน้ำหนักในตอนนั้นนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้นิ่มนวลและใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องก้มปรับเองให้เสียเวลา นอกจากนี้นะครับลูกค้ายังเลือกรับบริการเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าแท้นะครับพร้อมบริการอัดติดตั้งและตั้งศูนย์ให้ครบเลยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเข้ารับบริการรถยนต์เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใดปีใดอยากอัปเกรดช่วงล่างหรือระบบเบรกลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ